ค่ะสำหรับในช่วงกูรูทอล์กวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพูดคุยถึงแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี 2555 นะคะโดยวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะกับดร.โสภณ พรโชคชัย ประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะคะซึ่งอาจารย์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผมโสภณพูดครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดเราดูภาพรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะหลายคนบอกว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างมากจากเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงปลายปีที่แล้วอยากให้อาจารย์ฉายภาพไปเห็นนิดนึงนะคะว่าในส่วนของปี 2554 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับ
ค่ะ
ประการที่หนึ่งบ้านตัวอย่างของเดือบคณะพัฒนาที่ดินทั้งหลายที่สร้างเสร็จเรียบร้อยหรือกำลังขายนี่นะครับ
ค่ะ
และสร้างเสร็จ 100% แล้วเนี่ยก็เป็นส่วนน้อยมาก 20,000 กว่าหน่วยครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ยังก่อสร้างอยู่โดยผู้รับเหมา ถ้าเกิดมีปัญหาไปนี่ผู้รับเหมาก็รับข้อไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้เกี่ยวกับนักพัฒนาที่ดิน
อืม
แล้วก็คนที่จองซื้อบ้านตามที่นักพัฒนาที่ดินเขาระดมสมองกันเขาบอกว่า มี ยอดจองที่หายไปประมาณสัก 10% ก็เล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะถือว่ากระทบไม่มาก
ก็อันที่สามเรื่องของพวกโครงการที่เปิดใหม่ปีที่แล้วเนี่ยลดลงเหลือ 86,000 จากปีก่อนหน้านั้น 116,000 เนี่ยอันนี้ก็เป็นทางที่ดีอย่างนึงก็คือว่าทำให้ไม่เกิดฟองสบู่ครับ
ค่ะ อืม
เพราะถ้าขืนเกิดกันเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
developer ยิ่งหาทางลงไม่เจอนี่ถ้าเกิดว่าพออย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้การพัฒนาที่ดินน้อยลงฟองสบู่ก็ นี่ครับปัญหาก็จะลดน้อยถอยลงครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดเราดูแนวโน้มในปี 2555 นี้บ้างค่ะแนวโน้มของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะหลายคนกังวลว่าปีนี้เราอาจจะเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมเหมือนปีที่แล้วตรงนี้มันจะกระทบต่อการตัดสินใจซื้อบ้านของประชาชนไหมคะอาจารย์คะ
ก็ในทางจิตวิทยาก็ตกทำให้คนตกใจครับแต่อย่าตกใจครับเราคาดการณ์ทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย
ค่ะ
บริษัทเอเจนซี่ฟอร์เรสเตทแฟร์เราก็ประเมินว่าปีนี้สถานการณ์ก็จะคล้ายๆปีที่แล้วคือจะเกิดขึ้นไม่เกิน 90,000 หน่วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าก็ประมาณสัก 260,000 ล้านเนี่ยครับแต่ว่ากรณีอย่างนี้นี่บางทีชาวบ้านตกใจจะตกใจมากครับถ้าน้ำท่วมปีที่54โดยทั่วไปน้ำท่วมปี38
ค่ะ อืม
39ก็ไม่ท่วมปี 26 27ก็ไม่ท่วมอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปี54น้ำท่วม55ยังน้ำท่วมอีก5
อืม อืม
6น้ำท่วมอีกอาจจะเกิดปัญหาได้ครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานครับเพราะว่า
อืม
แม้แต่อย่างเนเธอร์แลนด์อยู่ใต้น้ำก็ยังอยู่ได้แต่ว่าต้องใช้เวลาป้องกันเป็น10 ปีแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเสกขึ้นมาได้แต่ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
น้ำท่วมกรณีอย่างนี้นี่นะครับส่วนมากมันจะเป็นความตกใจกลัวอย่างบางคนบอกว่า
อืม
น้ำจะท่วมอีก4 ปีข้างหน้ากรมอุตุนิยมวิทยาท่านยังบอกว่ามีคอมพิวเตอร์พอที่จะตรวจสอบอะไรต่างๆได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน
ค่ะ
7 วันดังนั้นที่ว่ามานี่ไม่รู้แบบพูดแบบแค่ปลาบูหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเดี๋ยวตกใจมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูสถานการณ์กันต่อไปนะคะโดยเฉพาะแนวทางการป้องกันน้ำท่วมจากภาครัฐด้วยอาจารย์มองว่าความตกใจกลัวแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีต่ออสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนมากเป็นพิเศษไหมคะหลายคนบอกว่าถ้ากลัวน้ำท่วมไปอยู่คอนโดดีกว่าอย่างนี้มันจะทำให้คอนโดได้รับอานิสงส์ไหมคะ
บางคนก็อาจจะคิดอย่างนั้นครับแต่ว่าเป็นแค่เหตุชั่วคราวอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์หรืออยู่โรงแรมอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยก็ไม่ดีต่อทุกฝ่ายอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าปัญหาที่เราคาดคิดแต่ไม่มีอย่างเช่นอาจจะเห็นหนักปีที่แล้วนู้นนะครับก็ไม่ท่วมใหม่แล้วก็ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็พุ่งกระฉูดกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยหรือพายุคาทาลีนาพัดผ่านที่นิวออร์ลีนน้ำท่วมตั้งนานเนี่ยครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มันก็ตกยกเว้นที่มันถูกพังทลายไปเนี่ยนะครับดังนั้นอย่าไปห่วงมากจนเกินไปจะได้ไม่เป็นที่กังวลจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือโดยสรุปแล้วปี 2555 นี้ก็มองว่าในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ยังจะสามารถเติบโตต่อไปได้แต่ในมุม
ใช่ครับยิ่งถ้ารัฐบาลสร้างทางด่วน
ค่ะ อืม
ไปแถวลำลูกกาไปแถว
ค่ะ
นำสินนครนายกซึ่งจะสร้างเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมเนื่องจากว่าการจราจรไม่ติดขัดไม่ป้องกันเรื่องเกี่ยวกับทำให้น้ำมันเริ่มใช้มากเกินไปเนี่ยครับประหยัดน้ำมันถ้าสร้างอย่างนี้เนี่ยครับถึงแม้น้ำท่วมก็ราคาก็กระฉูดนะครับเพราะว่ามันเป็นอานิสงส์ในแง่บวกครับ
อืม
หรือไปบางใหญ่บางบัวทองเนี่ยรับรองกระฉูดแน่นอนเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีเรื่องของระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่จะกระจายออกไปนอกเขตเมืองที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดเราดูแนวทางในการป้องกันแล้วก็รับมือกับน้ำท่วมของรัฐบาลในมุมของผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เรามีความมั่นใจหรือว่าเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ก็อาจจะได้แค่ระดับหนึ่งครับเช่นลอกคลองหรือว่าทำเขื่อนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเขาถ้าจะทำให้ดีจริงเนี่ยมันต้องสร้างแม่น้ำเจ้าพระยาที่สองเพื่อที่จะระบายน้ำแล้วก็ขณะเดียวกันก็สร้างเขื่อนในกรุงเทพถ้าสร้างเขื่อนในกรุงเทพให้คนที่ได้รับอานิสงส์เนี่ยอาจจะต้องพยายามที่จะ
ค่ะ
จ่าย ภาษีหรือว่าจ่ายประกันน้ำท่วมด้วยเพื่อว่าจะได้แบบประกอบด้วยที่อะไรเงี้ยนะครับและขณะเดียวกันก็ต้องมีเขื่อน
ค่ะ
กั้นอยู่อ่าวไทยเพื่อที่จะป้องกันว่าปัญหาน้ำมัน ทะเลหนุนอะไรเงี้ยนะครับใน
อืม
ยุโรปเนี่ยครับต้องทำขนาดนั้นอยู่ได้แต่ต้องใช้เวลาเป็น10 ปีครับแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมแบบ
ค่ะ
มากมายแบบเดิมแน่นอนเลยครับดังนั้นอย่าไปตกใจครับ
นะคะก็คือต้องดูมาตรการระยะสั้นในการป้องกันกันก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะมีมาตรการระยะยาวมา
ครับ ใช่ครับแต่มันคงไม่เกิดผลในระยะสั้นเพราะยังทำไม่เสร็จแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นหมู่บ้านไม้เฮาส์หรือว่าบางบัวทองอะไรต่างๆเนี่ย
รองรับในจุดนี้ด้วย ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมมาสี่รอบแล้วก็ราคาก็ยังขึ้นเรื่อยๆครับยังไม่ตกครับเป็นพวก
ค่ะ
ยกเว้นชาวบ้านที่มีเงินเยอะๆครับซึ่งท่านอาจจะมีเงินเป็น20-30 ล้านซึ่งบ้านตรงนี้ไม่พอใจก็อาจจะหนีไปซื้อที่อื่นแทนแต่ถ้าชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปที่มีบ้านหลังละ
ค่ะ
2-3 ล้านไม่เกิน5 ล้านนี่แล้วก็ผมคิดว่าจะย้ายไปไหนผมไม่คิดจะย้ายไปไหนอะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วในมุมของผู้ประกอบการเองควรจะปรับตัวยังไงไหมคะเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจจะมีน้ำท่วมอีกในปีนี้หรืออาจจะไม่ท่วมตรงนี้ผู้ประกอบการต้องทำยังไงบ้างคะ
เราต้องมีการสร้างเขื่อนอะไรพวกนี้เนี่ยครับหรือว่ามีการสูบน้ำให้ดีมีการรอยรั่วอะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้คนซื้อบ้านอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างมากก็มันจะแต่ถึงแม้ทำก็ดีเกิดว่าถนนมันย่ำแย่อยู่ก็คงต้องกลายเป็นเกาะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองครับ
อืมค่ะ ค่ะก็คือต้องเสริมกันไปนะคะทั้งในแนวทางการป้องกันจากภาครัฐแล้วก็ในมุมของผู้ประกอบการเองก็คงจะต้องมีการปรับเทคนิคปรับกลยุทธ์ให้รับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะอาจารย์คะขอนิดค่ะ
ครับ บางคนก็บอกว่าอย่างน้ำท่วมใหญ่เนี่ยทำให้นิคมอุตสาหกรรมต้องย้ายไหมจริงๆผมไปดูที่นวนครมาท่วมไป3
ค่ะ
เมตรหรือว่าเมืองเอกอะไรพวกนี้เนี่ยครับสูงมากก็คงยังอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มันคงไม่ขวางทางน้ำเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อน2485ไม่มีพวกนี้ก็ยังท่วมหรือว่าสมัยรัชกาลที่1สนามหลวงท่วมไป 4-5 เมตรอะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นนี่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งคราวครับ
ค่ะ
พายุจากที่2494จนถึง2548เนี่ยตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นเนี่ยแนวโน้มมันลดลงครับไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่หลายคนเข้าใจครับ
ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตข้ามไปที่เรื่องของพม่ากันบ้างนะคะตอนนี้เราเห็นพม่าเนี่ยเขาเปิดประเทศมากขึ้นภาคเอกชนต่างๆเนี่ยเข้าไปทำธุรกิจไปลงทุนในพม่ามากขึ้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันจะเป็นโอกาสสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับเพราะเราควรจะขยายไปต่างประเทศบ้างตอนนี้รอบบ้านเราเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะ
เวียดนามก็
ค่ะ
ในช่วงขาลงเขมรขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ลาวก็ขนาดเล็กดังนั้นพม่าเนี่ยเป็นแนวทางสำคัญแล้วก็การที่เราระบบขนส่งโลจิสติกเนี่ยถ้าเกิดว่าจากท่าเรือน้ำลึกทวายซึ่งมีศักยภาพไม่แพ้ท่าเรือน้ำลึกของ มาบตาพุดหรือแหลมฉบังเราเนี่ยครับแล้วก็สามารถข้ามมาฝั่งกาญจนบุรีซึ่งมันก็อยู่ใกล้กรุงเทพแค่200กิโลไม่ใช่ไปถึงด่านสังขละบุรีอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีการค้าขายชายแดนเนี่ยทำให้ชายแดนทางด้านเมืองกาญจน์เจริญเติบโตแล้วก็ส่งสินค้ามาจนถึงแหลมฉบังได้หรือว่าตามเส้นทางตามแผนเนี่ยจะไปถึงท่าเรือของทางเวียดนามด้วยทางไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คืออาจารย์มองว่าก็จะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพม่าอาจารย์มองว่าแนวโน้มการเติบโตมันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ก็มีมากครับเบื้องต้นพอเปิดด่านปุ๊บเนี่ยการค้าขายชายแดนเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
อาจจะต้องมีโรงแรมมีเมืองใหม่มี
อืม
กิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนี่ก็จะบูมแล้วหรือสองเนี่ยพอมีบ่อนการพนันเป็นอย่างที่เขมรเนี่ยครับก็คงจะบูมอีกเพราะว่าไป
อืม ค่ะ
ที่ กาญจนบุรีก็อาจจะไม่ไกลเท่าเขมรใกล้เคียงกันและขณะเดียวกันจะมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยอาจจะมีนักการพนันอาจจะไปเล่นที่นั่นแทนเลยครับแล้วพอสามเนี่ยพอมีเรื่องของ
อือค่ะ ค่ะ อืม
ทางด่วนโทเรียกว่าเป็นแบบโทเวย์หรือมอเตอร์เวย์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งเติบโตใหญ่เลยนะครับ
อืม ค่ะก็คือต้องบอกว่าตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งไปสู่พม่านะคะก็จะเป็นการเปิดโอกาสทางการค้าแล้วก็การลงทุนให้ผู้ประกอบการด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตสอบถามอาจารย์เพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ใช่ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดร.โสภณ พรโชคชัยนะคะประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะคะซึ่งก็มาร่วมพูดคุยกัน2ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการป้องกันน้ำท่วมนะคะในมุมของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะก็มองว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้จะยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็จะต้องดูแนวทางในการรับมือกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะในมุมของภาครัฐเองก็ต้องมีมาตรการทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวมาบริหารจัดการในจุดนี้ส่วนผู้ประกอบการเองค่ะก็จะต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คงจะต้องมีการปรับตัวรับตรงจุดนี้กันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปี 2555 นี้ยังสามารถเติบโตต่อไปได้นะคะโดยเฉพาะการที่เราจะรุกเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในประเทศพม่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเปิดประเทศมากขึ้นทำให้โอกาสในการทำการค้าทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงการขยายตัวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมในประเทศพม่าด้วยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราสรุปมาฝากคุณผู้ชมในช่วงเช้าวันนี้นะคะและสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหว